สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระบ้านๆพระเดิมๆเลยครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่ผมรับประกันให้ทุกองค์ รับประกันความเก่าให้ทุกองค์ครับ คือพวกพี่ๆต้องสงสัยกันแน่ว่าทำไมผมจะมีหลวงปู่ทวดกับพระปิดตาใช่ไหมครับ เพราะผมไปเช่ามาทีละองค์และผมชอบหลวงปู่ทวดกับพระปิดตาครับ พระอื่นๆพวกพี่ๆไม่ค่อยเห็นเลยใช่ไหมครับ มีแต่พระปิดตากับหลวงปู่ทวด เพราะผมชอบเป็นการส่วนตัวครับ มาพบองค์แรกเลยครับ ผมเพิ่งได้มาใหม่เป็นปู่ทวด 97 ครับ แต่ว่ามีรอยกระเทาะนะครับ พี่ดูรอยกระเทาะครับ คือเขาใส่ในกรอบพลาสติกอะครับ แล้วก็เขาเอากรอบออกครับ แล้วก็เลาะโดนเนื้อไปด้วยครับ เสียดายเลยครับ พี่ดูเนื้อครับ พี่ดูเนื้อแห้งเก่าเลยนะครับ ดูด้านหลังคราบความเก่าครับ ซื้อไปศึกษาเนื้อได้เลยนะครับ แล้วดูด้านล่างครับ องค์นี้ขอ1,200ครับ ซื้อไปศึกษาเนื้อได้เลยนะครับ ต่อไปครับ เป็นจิรดา ปี 2510ครับ พี่ลองไปพิมพ์มาดูครับ พระไอจิรดานี้พิธีดีนะครับ เป็นพระของนายหลวงครับ แล้วพี่ดูเนื้อขึ้นเป็นผดเป็นผดเลยครับ คมกริบครับ เป็นปี 2510 นะครับ พี่ดูแคปหน้าจอแล้วไปดูใน YouTube ก็ได้ครับ ปี 2510 ครับ แล้วพี่ดูเนื้อครับ ดูไข่ครับ แล้วดูทองด้านหลังครับ ถ้าทองใหม่คือจะวาวๆนะครับ แต่นี่พี่ดูทองก็ปิดทองก็เก่ากึกเลยนะครับ พิธีดีนะครับ พระจิรดานี่ขึ้นเป็นปดเป็นผดเลย องค์นี้ขอ1,400ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาวัดทองครับ แล้วพี่ดูเนื้อเป็นเนื้อสำริดนะครับ พี่ดูเนื้อขึ้นเม็ดจ้ำแดงๆเลยนะครับ แล้วดูตามซอกครับ แต่พี่อาจจะดูไม่ชัด พี่ดูครับตามซอกครับ แล้วดูขึ้นเป็นจ้ำแดงๆเลยนะครับ พี่ดูเนื้อครับดูนิ้วครับ พระเก่าแกล้งทำไม่ได้นะครับ แกล้งทำให้เก่าทำไม่ได้นะครับ ถ้าไม่เก่าจริงๆครับ พี่ดูยันเป็นเส้นแล้วแล้วขึ้นจ้ำแดงๆเลยนะครับ ดูด้านก้นครับ ขึ้นเป็นตามุ้งเลยนะครับ พี่ดูรอยตะไบก็เก่ากึกครับ พี่ดูครับ เห็นรอยลางๆไหมครับ นั่นรอยตะไบครับ แต่ไม่เห็นร่องเลยนะ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ โทรมาต่อรองกันได้นะครับ ต่อไปเป็นพระสังกัจจายเนื้อตะกัวเนี่ย พี่ดูเนื้อ ตะกัวนี่เก่ากึกเลย พี่ต้องไปหาที่เอาเองนะครับ มือสั่นหน่อยนะครับ องค์นี้ขอ 1,200 ครับ ต่อไปครับ เป็นจตุครามครับ พี่ดูเป็นเนื้อทองไหมครับ ทองคำหรือทองอะไรไม่รู้ครับ เป็นลงยาสีดำนะครับ พี่เห็นชัดไหมกรอบไม่ค่อยชัดแล้วครับ พี่ดูครับ ไม่รู้ออกวัดไหนนะครับ สวยวิ่งอยู่เลยนะครับ องค์นี้ขอ 1,500 ครับ เป็นลงยาสีดำนะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหล่อวัดปี 05 ครับ พี่ดูเนื้อ ดูความแห้งดูความเก่าครับ ดูดินเบ้าดูเนื้อ ดูด้านข้างครับ ช่อด้านล่างนะครับ ช่อก็เป็นธรรมชาตินะครับ องค์นี้ขอ 4,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปั๊มซ้ำ ทีแรกผมว่า ไอ้ไม่แท้นะครับ แต่เนี่ย มีดินเบ้าครับ พี่เห็นไหมดินเบ้า นั่นแหละครับ เห็นดินเบ้าไหมครับแล้วเนื้อเก่ากึกเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ดูจีวรที่รอยปั๊มคมครับ แล้วนั่นไงรอยปั๊มก็มีนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อคือเขาใส่กรอบมานะครับแล้วผมลอกกรอบออก แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ เห็นว่าเป็นรอยตะไบแต่ร่องไม่มีแล้วนะครับ คือตะไบเก่ากึกเลยครับ พี่เห็นเป็นร่องไหมครับ เห็นรอยตะไบไหมครับแต่ร่องไม่มีแล้วนะครับคือพระเก่านี่รอยตะไบสำคัญนะครับ พี่ดูเนื้อคนละสีเลยนะและนี่ตัวตัดด้านข้าง พี่ดูดินเบ้าครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด หน้าจีนครับ อาจจะสึกหน่อยนะครับ เพราะรอยใช้มา เพราะผมชอบไปหลวงปู่ทวดกับพระปิดตา เลยที่ผมลงไปจะมีหลวงปู่ทวดกับพระปิดตาใช่ไหมครับ แล้วผมไปได้มาจากบ้านๆเลยนะครับ ผมไม่ได้เดินสนามหรือ ไอไป นี่มาผม เช่ามาตามบ้านเลยครับ ผมเช่ามาทีละองค์เลยนะครับ เพราะเมื่อก่อนคือผมจะเหมามาพอเหมาเสร็จ บางทีพระย่อยๆเขาไม่ เอานะครับแล้วก็ผมเช่ามาทีละองค์เลย อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่เด็ดสมชื่อแน่นอนครับ แกจะกรอบเก่าเลยนะพี่ แล้วขึ้นเป็นเกล็ดเลยครับเนื้อ ช่ออยู่ด้านล่างครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปิด ตาแร่บางไผ่ครับหลวงพ่อเกิดครับ ผมเพิ่งได้มาใหม่มาเนี่ย แล้วพี่ดูเนื้อครับ เนื้อเป็นเสี้ยนเสี้ยนเลยนะ แล้วพี่ดูความเก่าครับ ดูตามซอกครับ พี่ดูเนื้อดูยันครับ ยังสวยสวยอยู่เลยนะครับ แล้วพี่ดูร่องนิ้วครับนั่นดินเบ้ายังอยู่เลยนะครับ ที่สำคัญดูช่อครับช่ออยู่ด้านบนนะครับ พี่ดูช่อครับ นั่นแหละครับ เห็นไหมนั่นช่อคือ ต่อชนวนจากหัวนะครับ เห็นชัดไหมครับ แล้วพี่ดูร่องนิ้วแล้ว แล่เป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนเลยนะครับ พิมพ์อะไรคมชัดนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ โทรติดต่อ ต่อรองกันได้นะครับ คือคุ้มแน่นอนถือว่าราคานี้กับพระเก่าๆเดิมๆคือ ผมว่าราคาไม่แพงนะครับถ้าพวกพี่ๆอยากได้ของดีๆกันนะครับ แล้วเหมือนองค์นี้ครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดครับ พี่ลองไปหาใน YouTube ก่อนก็ได้ครับ ว่าเป็นเนื้อสำริดจริงหรือเปล่าเก่าจริงหรือเปล่าครับ เนื้อสำริดโบราณเลยนะครับพี่ลองไปหาดูครับพิมพ์เข้าใน YouTube ว่า เนื้อสำริดครับแล้วจะออกสียังไงบ้าง เนื้อสำริดที่ ของเก่าโบราณสีนี้เลยครับ แล้วพี่ดูความเก่าดูคราบ พี่ลองพิมพ์หาดู ว่าเก่าจริงหรือเปล่าผมโม้หรือเปล่าครับ ออกขาวๆเลยนะเก่ากึกเลยครับตรงนี้ แล้วปั้นยันทีละเส้นนะ แลกกับพระเก่าพระแท้ที่ผ่านอายุมาผมว่าไม่แพงนะครับราคานี้ แล้วพี่ดูช่อด้านล่างครับ คือที่ผมเปิดราคา นี่คือ ผมคัดมาเป็นอย่างดีครับ ถ้าเก๊ผมไม่หันลงขายหรอกครับ ผมเห็นเต็มหมดนะครับ ลงขายองค์ 300-400 นี่เก๊เต็มหมดครับ ถ้าพวกพี่อยากได้ของดีคือ ต้องลงทุนสักนิดครับ <laughs> แขวนใช้มีพุทธคุณแน่นอนครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ พี่ลองไปหาดูเป็นเนื้อสำริดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ แล้วมาพบองค์สุดท้ายครับ หลวงปู่จีนหรือหลวงปู่ไข่ไม่รู้ครับแต่พี่ดูเนื้อครับหลวงปู่อะไรก็ได้ครับอย่างนี้ เดี๋ยว พี่ดูเนื้อครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ แล้วพี่ลองพิมพ์หาก่อนนะเป็นหลวงปู่จีนว่าหลวงปู่ไข่ไม่รู้ครับ แต่พี่ดูเนื้อดูไข่ครับ ความเก่าอย่างนี้แกล้งทำมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ แล้วดูด้านหลังครับ พี่ดูไข่ดูความเก่าครับ ดูความแห้งครับ พี่ดูเนื้อ เก่ากึกเลยนะครับ เนื้อ หลวงปู่อะไรก็ได้ครับ เนื้ออย่างนี้ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ ดูความแห้งครับ คือพระเก่านี่ดูง่ายนะครับ มันเป็นธรรมชาติเลยครับ ถ้าเป็นเนื้อผงคลุกแล้วคือธรรมชาติจะเป็นไขอย่างนี้เลยนะครับ พี่ดูเนื้อ ยังสวยอยู่เลยนะครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรมาได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ